อ่ะมาดูตัวตัว ดี ไอ วาย ผมก็คือไม้ลูกชิ้นนะครับไม้ลูกชิ้นเอาตัวเทปมาสแตปให้มันลบความคมเขาออกไปถ้าใครเคยทำกายภาพน่าจะรู้ ถ้าชะถ้าจ่อไว้นานจะปวดปวดหน่อยนะเคยนิ้วซ้นหรือว่าข้อบวมหรือนิ้วล็อกกันบ้างไหมครับปัญหานี้มาจากข้อหรือว่า เอ็นนิ้วมือเนี่ยเกิดการบาดเจ็บจากการใช้งานนะครับวันนี้ผม มีโอกาสเป็นนิ้วอักเสบพอดีเลยเป็นเอ็นนิ้วมือฉีกหรือว่านิ้วซ้นนะครับแต่จริงๆอ่ะมันเป็นมาสักพักแล้วอาการมันดีขึ้นหายแล้วแต่พอพอดีวันก่อนไปใช้งานหนักมันเลยเจ็บขึ้นมาอีกเป็นโอกาสอันดีที่วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำกายภาพบำบัด ให้ตัวเองนะโดยการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดเลยครับเดี๋ยวมาชมกันนะก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณให้หน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่านักกายภาพบำบัดเวลารักษาตัวเองนะหรือรักษาคนไข้นะเขาจะทำกันแบบไหนเขาประเมินกันยังไงโดยเฉพาะเอ็นนิ้วมือนะครับจริงๆเอ็นนิ้วมือตรงเนี้ย ทุกคนจะรู้เลยถ้าใครที่เล่นกีฬาแล้วใช้นิ้วมือหรือใช้มือเยอะผมเล่นบาส แล้วมือไปทิ่มลูกบาสแล้วเอ็นนิ้วฉีกทีนี้พอฉีกแล้วมันน่าจะขาด เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าคงไม่ได้ขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้มันบวม พอมันบวมแล้วก็ เราพักใช้งานเราก็จะใช้เฝือกแบบนี้นะครับมีการลดการใช้งานอาการดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราเกิดไปใช้งานมากเกินไปหรือไปใช้นิ้วนี้มากเกินไปมีอาการบวมอาการอักเสบคล้ายๆกับทุกข้อเลยข้อเท้าเหมือนกันหรือว่าคนที่ข้อเท้าพลิกแล้ววันดีคืนดีไป ไปใช้งานไปเดินเยอะมันก็บวมขึ้นมาพวกนี้เหมือนกันเลยครับแต่อันเนี้ยคือมันหายไปแล้วนะแต่ว่าวันก่อนน่ะเผลอไปพลาดใช้นิ้วมือหนักไปหน่อยมันก็เลยมีอาการเจ็บขึ้นมามาดูกันวิธีการสัญญาณชัดไหมครับพอได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูนะก็ถ้ามีคำถามก็ถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้จริงๆผมรักษาไปแล้วนะแต่ว่า เดี๋ยวจะมาทำโชว์ให้ดูเลยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ รักษาคนไข้ให้ดูเนาะเอาตัวเองนี่แหละดีสุดแล้วเพราะว่าไม่มีปัญหา อ่า ถามว่าจำเป็นต้องทานยาไหมถ้าถ้ามันปวดมากก็ก็ทานก็ดีครับแต่ว่าถ้ามันไม่ปวดไม่อะไรก็ลดลดลงหน่อยก็ดีเหมือนกันนะอ่ะนี้มาดูอุปกรณ์กันอุปกรณ์ที่เราใช้ดูนะมี ขันน้ำที่มีน้ำอุ่นอยู่ผมก็ไปกดน้ำอุ่นมาแล้วก็มีเฝือกแบบประดิษฐ์เองนะฮะมีเฝือกแบบประดิษฐ์เองแล้วก็มีสแตรป นะสแตรปเป็นสีขาวกับสีน้ำตาลสีน้ำตาลเอาไว้ใช้สีอะไรก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับ ตัวเฝือกตัวเนี้ยจริงๆประยุกต์ ดี ไอ วาย ได้หมดเลยนะแต่ว่าอันเนี้ยผมเอาไม้ลูกชิ้น พอดีมีอุปกรณ์ทำลูกชิ้นไม่รู้มันอยู่ได้ไงแถวห้องอ่ะก็เลยมาตัดตัดแล้วก็ทำเป็นแพลงจริงจะยาวกว่านี้ก็ได้วัดที่ขนาดนิ้วเอาเดี๋ยวจะสอนวิธีการสแตรปนะครับสำหรับคนที่นิ้วซ้นบ่อยๆทีนี้มาดูครับว่านิ้วเราเนี่ย <laughs> มันบวมยังไงดูออกไหมอ่ามองเห็นไหมมองเห็นไหม ดูนะซูมนะ ดูอย่างนี้ครับถ้ามองเห็นจะเห็นว่านิ้วผมคนละสีเห็นไหม เพราะว่าอันนี้มันพันเทปเยอะ <laughs> อันนี้มันไม่พันไม่เกี่ยวอ่ะดูลายนี้ดูลาย เห็นไหมครับนิ้วมันแอนกับนิ้วนึงมันเหยียดไม่สุดเพราะมันมีการบวมการเช็คว่ามันบวมไม่บวมเนี่ยวิธีแรกก็ดูเอา สายวัดวัดรอบเลยก็ได้นะครับสายวัดวัดรอบเลยก็ได้หรือจะดูจากขนาดเราดูด้วยตาเราก็รู้แล้วเนี่ยว่ามันมันต่างกันเห็นไหมมือนึงมันเหี่ยวๆหน่อยมือนึงมันบวมเต่งเลยแล้วดูในข้อนะตรงข้อที่เป็นรอยย่นเนี่ยเห็นไหมฮะลองงอดูก็ได้มันงอไม่สุดงอแล้วเจ็บเลยแล้วเหยียดสุดเจ็บเลยดังนั้นนี่คือการอักเสบในข้อแล้วครับแล้วก็เอ็นรอบๆข้อน่าจะมีปัญหาโอเคไหมทีนี้ ดูว่าอักเสบมากน้อยแค่ไหนเราเอามือสัมผัสดูหลังมือแตะดู เปรียบเทียบกันสองข้างข้างนิ้วเดียวกันนิ้วชี้คือจริงๆนิ้วมันควรจะเท่ากันแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่เท่ากันได้แต่ส่วนใหญ่คือจะใกล้ๆเคียงกันถ้าเราเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ย ขนาดก็ไม่เท่ากันอุณหภูมิข้างนี้สูงกว่าก็แสดงว่ามีการอักเสบอยู่นะครับพอได้ไหมพอเข้าใจเนาะทีนี้เราก็จะมาใช้การ จุ่มน้ำอุ่น เราจะประคบน้ำอุ่นก่อนนะครับจริงๆผมเป็นมาได้วันสองวันแล้วนะผมก็จะใช้เทคนิคคือใช้น้ำอุ่นนะครับในการในการทำ จุ่มเพื่อลดแต่ว่าถ้าเป็นวันแรกๆที่มันมีการบาดเจ็บเราก็จะใช้ น้ำเย็นนะครับหรือน้ำเย็นที่ไม่ใช่น้ำแข็งนะน้ำเย็นที่แบบน้ำธรรมดานี่แหละไม่ต้องเย็นมากนะครับเพราะว่ามันมีงานวิจัยว่าการที่เราใช้น้ำเย็นมากเกินไปจะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงเลยมันจะมันจะไปทำให้หลอดเลือดหดตัวแล้วเลือดไม่ไปเลี้ยงทำให้ เซลล์มันขาดสารอาหารบางอย่างดังนั้นเราจะใช้น้ำเย็นธรรมดา แค่น้ำเย็นนะฮะไม่ใช่น้ำแข็งนะเออ แต่ว่าถ้าเราแบบว่าเอ็นแบบเลือดมันฉีกบวมมันจะบวมมากเนี่ยเราอาจจะน้ำแข็งก่อนในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็จะเริ่มใช้น้ำอุ่นทีนี้ผ่านมาหนึ่งวันเราก็จะใช้น้ำอุ่นละ อ่ะอุปกรณ์ที่เราจะใช้อีกอันหนึ่งก็คือเครื่องกายภาพบำบัดเราเรียกว่าอัลตราซาวด์ดูหน้าตามัน อันนี้เป็นของอิโตะนะครับดูอัลตราซาวด์นะครับ เราก็จะเปิดคลื่น หลายๆท่านถ้าไปกายภาพก็จะเห็นว่าเขามีเครื่องอัลตราซาวด์เนาะลักษณะก็จะเป็นนี้หัวอัลตราซาวด์ กระตุ้นเป็นคลื่นเสียงนะครับจะลดการบวมอาการอักเสบได้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาซูมใกล้ๆนะครับผมก็จะตั้งคลื่นมาเอา แบบนี้ทีนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เลเวลพอดีมีปากกาลืมอ่ะเดี๋ยวให้ดู ผมก็จะเช็คว่าตำแหน่งไหนที่มันมีอาการฉีกการอักเสบแล้วก็ใช้การ move ข้อนี่แหละดูอ่ะผมเจ็บทางด้านนี้ผมก็จะ mark ไว้ก่อนว่าผมเจ็บตรงนี้นะ แล้วเวลาเราทำอัลตราซาวด์เราก็จะเน้นที่บริเวณที่มันมีอาการเจ็บ พอเข้าใจไหมครับทางฝั่งข้างล่างไม่เจ็บทางด้านข้างไม่เจ็บข้างหลังไม่เจ็บนะข้างหลังมีเจ็บนิดหน่อยก็แสดงว่าจะเป็นทางด้านข้างมาทางด้านหลังแบบนี้พูดง่ายๆก็คือมีแผลอยู่ตรงนี้แหละมีแผลอยู่ตรงนี้ จะทำไงก็ วางไป ก็ใช้อัลตราซาวด์อยู่ประมาณสักแล้วแต่เทคนิคนะครับของผมจะใช้ไม่นานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไป ก็คลื่นก็จะออกไป จะเป็นคลื่นเสียงนะครับ ลงลึกประมาณสักสี่เซน นะครับ ก็เทคนิคการใช้ก็จะเป็นใช้แบบ pulse หรือว่า เป็นคลื่นแบบ เป็นจังหวะนะ ไม่ได้ขึ้นต่อเนื่องนะครับ เป็นเทคนิคที่นักกายภาพเขาจะเลือกเองของเครื่องมือของเขาอะเนาะ ประมาณนั้น ก็จะทำอย่างเงี้ยครับ ไปประมาณสักสี่นาที ยิ่งในช่วงที่อักเสบมากๆ เราก็จะทำอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะลดการใช้งาน ลดการใช้งานโดยใส่เฝือก ใส่เทป พันเทป ประคบเย็นนะครับ ทำไมวันนี้มีประคบอุ่นแล้วยังประคบเย็นอีก เอ่อ จุ่มน้ำอุ่นแล้วจะประคบเย็นอีก เพราะว่า วันนี้ไปใช้งานเยอะเหมือนกัน ถึงแม้เราใส่เฝือกไว้ อย่า อย่าคิดว่าเราฟิกมันได้นะ เฝือกพวกนี้ใส่ก็จริงแต่นิ้วเราก็ยังขยับอยู่ กล้ามเนื้อมันก็ยังขยับ พวกนี้มันก็อาจจะมีการบวมอะไรขึ้นมาได้ ดังนั้นเราก็จะประคบเย็นอยู่สัก สิบห้านาที ยี่สิบนาทีอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวการอักเสบมันลดลง มีใครเป็นไหม มีใครเคยเป็นไหม มีไหม มีเยอะไหม นิ้วล็อกก็จะทำคล้ายๆอย่างนี้ แต่ว่านิ้วล็อกอาจจะไปเน้นการดัดมากกว่านะ ทีนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีการใส่เฝือก การเข้าเฝือกแบบง่ายๆ แบบ ดี ไอ วาย นะ ดี ไอ วาย มันย่อมาจากอะไรไม่รู้เลย เขาชอบเรียกกัน ดี ไอ วาย ตอนนั้นจำได้ ตอนนี้ลืมละ ดี ไอ วาย ย่อมาจากอะไรครับ จะถาม ถามใน คนกำลังดูไลฟ์อยู่ <laughs> มีชื่อนะ ก็คือประยุกต์เอาอะประยุกต์เอาที่บ้านนะครับ เอาสามารถพวกอุปกรณ์การช่างพวกนี้มาใช้ได้หมดเลยนะ อันนี้ผมกำลังซาวเพื่อจะลดการอักเสบ เฉพาะจุดที่มันมีอาการปวดนะ มันก็จะรู้สึกหนึบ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 นิดนิดตรงที่มีการทำนะเนาะ มีใครเคยทำอัลตราซาวด์ไหมครับ ถ้าใครเคยทำกายภาพน่าจะรู้ ถ้าชะถ้าจ่อไว้นานจะปวดปวดหน่อยนะ เพราะว่าคลื่นมันลงไปที่ตรงนั้น คลื่นของอัลตราซาวด์จะทำให้มีการแลกเปลี่ยน สารของเหลวที่บริเวณที่มีการอักเสบ ทำให้การหายของแผลมันเร็วขึ้น นะครับ แล้วก็มันจะมี micro massage เข้าไปที่บริเวณกล้ามเนื้อทำให้อาการปวดมันลดลงด้วยนะ ก็ ช่วยได้ดีครับ อันนี้ใช้มานานนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเครื่องอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์เลเซอร์ หรือว่า อะไรกันโอ้เยอะเลยนะ หลายเทคนิคมากเลยครับ ซึ่งก็ผสมผสานกับการใช้ manual แล้วก็หลักการ ทาง ortho พวกนี้ก็จะทำให้อาการดีขึ้น ยาถามว่ากินได้ไหม ถ้ามันบวมมันอักเสบก็ก็ทานได้ครับ ไปหาคุณหมอ ให้คุณหมอจ่ายยาแล้วทำกายภาพร่วมด้วยก็อาการจะดีขึ้นเร็ว นะครับ แล้วก็ เอ่อถ้าไม่อยากไปหาหมอก็ร้านยาก็ได้นะ เป็นยาเอนเซดใช่ไหมครับของ หมอยามาตอบเขาสอนไปหมดแล้ว แต่ไม่ได้ขายยานะ ให้ ให้ไปซื้อ กับเภสัชเพราะว่าจะต้องมีการคัดกรองนะครับ การคัดกรองเนี่ยหมายถึงต้องซักประวัติตรวจร่างกายนิดหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าแบบจะจ่ายได้ทุกคนแบบทุกคนก็กินยาแบบเดียวกันได้ บางคนแพ้ยาบางคนอะไรเงี้ยครับ มันต้องระมัดระวังนิดนึง เทคนิคก็จะเป็นการขยับหมุนไปรอบๆกับข้อที่เจ็บเนาะ อย่างก็จะทำอย่างนี้รู้สึกสบายมากเลยนะฮะ จริงๆทำอยู่ประมาณสักสิบนาที แต่ผมทำจริงๆตัวนี้ผมทำประมาณสี่นาทีห้านาทีก่อนนะ แต่ช่วงแรกๆอาจจะทำสักสาม ห้านาทีก็ได้สามนาทีห้านาทีก็ได้แค่นั้นก่อน นะครับ ทีนี้ถ้าแบบเราอยากให้มันหายขาดนะ ก็คือเราต้องเพิ่มความแข็งแรงจริงๆผมออกกำลังกายนิ้วอะเยอะนะแต่ว่า พอไปออกเยอะมันเจ็บเหมือนกันแหละเวลาปวดหลังปวดอะไรเราไปออกเยอะเราก็เจ็บถูกไหมแต่ว่าถามว่าถ้าเราไม่ออกมันก็ไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงมันก็เจ็บอีกเหมือนกันนะครับดังนั้นมันต้อง ทางสายกลางอะทุกอย่างสายกลางหมดเลยต้องพอดีพอดี ซึ่งบอกไม่ได้เอาที่ตัวเราต้องสังเกตนะครบแล้ว แป๊บเดียวเองไงแม่ ก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นอยู่นะอันนี้คือทำอัลตราซาวด์ แต่ถามว่า ทำอย่างน้อยๆช่วงแรกๆอาจจะประมาณสองวันครั้งวันละครั้งอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมันเริ่มดีขึ้นเราก็จะห่างออกนะครับอ่ะมาดูจบ สำหรับอัลตราซาวด์เสร็จแล้วผมทำอะไรต่อผมก็จะทำการประคบร้อนเอ้ยโทษฮะประคบเย็นนะ เพราะว่าวันนี้ ใช้งานเขาอยู่ไปคลิกเมาส์อ่ะจับนิ้วคลิกเมาส์นะมันก็เลยจะเจ็บก็จะใช้พวกเจลเย็นพวกนี้ประคบ แต่จริงๆเจลเย็นพวกนี้มันจะเย็นมากไปถ้ามันออกจากช่องฟรีซใช่ไหมเราก็ต้องห่อผ้านิดนึงเพื่อจะให้แบบ มันไม่โดนกับผิวหนังโดยตรงไม่งั้นมันจะ burn เนาะ ไอ้ไอ้น้ำแข็งเนี่ยก็กัดได้นะครับกัดผิวได้ทำให้แผลให้เกิดแผลผุพองได้เหมือนกันไม่แพ้ตัวแผ่นร้อนเลยก็ประคบอย่างนี้อีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีจนความเย็นมันหมดเราก็จะทำการพันเทปแต่เดี๋ยวผมจะพันเลยนะเพราะว่าไม่อยากให้มานั่งรอดูโอเคเนาะมีคำถามไหมครับระหว่างนี้ถามได้นะเดี๋ยวจะให้แอดมินตอบ นะครับแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวจะตามดูให้ดูได้ว่าผมทำไปแล้วเนี่ยกี่วันอาการมันดีขึ้นนะเดี๋ยวมาดูกันแต่ถามว่าถึงมันหายเจ็บแล้วผมก็ยังพันเทปบางครั้งถ้ามันรู้สึกเคืองๆก็กันไว้ก่อนไม่งั้นมันจะเจ็บมากพอได้เนาะพอได้เนาะโอเคมีคำถามไหมครับ
นิ้วล็อคก็ทำแบบนี้เหมือนกัน
ทำคล้ายๆกันใช่อ่ะมาดูตัวตัว ดี ไอ วาย ผมก็คือไม้ลูกชิ้นนะครับไม้ลูกชิ้นก็เอาตัวเทปมาสแตปให้มันลบความคมเขาออกไป บางคนใช้ปอกปากกาก็ได้ทำเล็กๆก็ได้ครับผมชอบอลังการนิดนึงเลยทำใหญ่แล้วก็เอามาลองต้องลองที่ข้อที่มันมีการเจ็บตรงนี้แล้วเนี้ยสังเกตไหมเราเราจะไม่ทำให้นิ้วมันงออย่างเงี้ยเวลาเราสแตป หมอเข้าเฝือกหมอจะทำตรงๆไว้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราใช้งานเราก็จะใช้งานได้เหยียดได้สุดแล้วก็กำได้สุดอย่างนี้นะครับมันข้อมันจะไม่ติดดังนั้นเราก็จะทำให้แบบมันแอนแอนนิดนึงพยายามให้ตรงนี้มันแอนได้มากที่สุดเพื่อป้องกันข้อติดครับ แล้วถ้าเผื่อว่าเราอยู่ในท่านี้ ได้นานหน่อยประมาณสัก สองสาม วันพวกนี้อาการบวมก็ลดลงร่วมกับการทานยานะ เทปเทปที่ใช้ก็จะเป็นเทปแบบ ตัวนี้มันเป็นเทปอะไรนะ
ไม่ไม่จะไม่มีชื่อโดยเฉพาะค่ะมันจะคล้ายๆเทปเทปขาวเทปเหนียวแต่ว่า
อืม เทปเหนียว
มันก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น
เขาเรียก rigid tape อะเนาะไอ้พวกนี้มันก็มีหลายแบบ หลายหลายหลาย taping มากแต่มันจะมันจะไม่ยืดนะครับตัวนี้มันจะไม่ยืดหยุ่นมันจะแข็งก็เหมาะสำหรับการล็อกเพื่อไม่ให้การข้อมันเคลื่อนไหวนะนักกีฬาจะเข้าใจนะที่ผมพูดนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ไม่ไม่เป็นนักกีฬาอาจจะไม่เคยใช้ก็ไม่แปลก โอเค แล้วก็จะพันผมพันตรงหลังหลังตรงนี้ก่อนอ่า อ่าเสียงอัลตราซาวด์ดังนะตัดละ แล้วก็กดตรงนี้ลงนิดนึง ปุ๊บ เพื่อให้แบบมันเท่า ให้มันแบบอยู่พอดีจริงๆเท่านี้ก็โอเคละแค่นั้นนะครับแต่ว่าเพื่อจะสะดวกในการทำงานเพราะว่าตัวนี้มันจะไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ผมก็จะพัน หลวมๆอีกรอบ เพื่อที่จะให้มันแบบ อยู่ใน อ่า position ที่เหมาะสม คือถ้ามันบวมมันปวดบวมเนี่ยมันบวมเนี่ยมันจะระบมนะและมีใครเคยเป็นไหมแบบปวดตุ๊บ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 จนนอนไม่หลับเลยอะ ตอนที่มันปวดมากๆนะครับไม่ไม่ว่าแต่นิ้วนะเวลาที่มันอักเสบนั่นคือการอักเสบเหมือนช่วงที่ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นน่ะ มันค่าการอักเสบในร่างกายขึ้นสูงมากตอนที่เจาะเลือดนะเนาะก็คืออาจจะต้องทานยาแหละเพื่อจะทำให้การอักเสบมันลดลงทานอยู่หลายวันนะกว่ามันจะลดลงถ้ามันอักเสบมากๆนะครับซึ่งเราอย่าปล่อยให้มันอักเสบมากเลยไม่งั้นมันจะรักษายากแล้วเราที่สำคัญคือทรมาน นะทรมานก็ใช้ยาได้ครับถ้ามันขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามันไม่ปวดไม่อะไรเลยพอทนได้นิดๆหน่อยๆล็อกไว้พวกนี้ก็ไม่เสียหลายนะครับแค่นั้นก็อยู่ได้ละเห็นไหมฮะ แค่นี้ก็สามารถ ใช้งานเขาได้ โอเคละ เนี่ยแล้วก็สีมันเป็นสีเนื้อมองไม่เห็นเลยว่าเป็นอะไร นะครับตัวนี้อย่างน้อยๆต้องมีอาทิตย์หนึ่งอ่ะ มันถึงจะดีขึ้นเดี๋ยวรอดูว่าอาทิตย์หนึ่งมันจะดีขึ้นไหมนะครับประมาณนี้ นี่แหละครับวิธีการทำกายภาพบำบัดสำหรับคนที่มีปัญหาเอ็นนิ้วฉีกนิ้วซ้นหรือว่าเป็นนิ้วล็อกนะครับก็ จะใช้ประมาณนี้เลย โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็ inbox เข้ามาแนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ของเราแล้วผมตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับมีคำถามอยากปรึกษาก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ของเราที่กำลังไลฟ์อยู่นี่นะครับหรือว่าใน ไลน์ ของเรานะ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับ แอทบัณฑิตคลินิกแล้วก็ถ้าอยากรักษาทางกายภาพบำบัดแบบนี้ แบบดีๆนะไม่ใช่ทำแค่แค่นี้นะอันนี้คือสาธิตให้ดูนะจริงๆต้องทำนานกว่านี้หน่อยประคบได้นานกว่านี้พันเทปแล้วก็อาจจะต้องมีกระตุ้นไฟฟ้าหรือมีเครื่องไม้เครื่องมืออื่นด้วยโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้ ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับก็จะมีบริการให้ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากออกจากบ้านในเขตกรุงเทพและปริมณฑลหรือว่าจังหวัดอุบลนะตอนนี้เรามีบริการเป็นกายภาพบำบัดที่บ้านนะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เพจของเราเลยนะครับมีคำถามไหมครับ
อ่าเราต้องออกกำลังกายอะไรไหมคะถ้า
คือช่วงที่อักเสบไม่ออกนะพักก่อนพักใช้งานให้มากสุดอย่างน้อยๆก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์อย่างน้อยพอมันเริ่มดีขึ้นเราอาจจะเริ่มออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงครับแต่สำหรับเอ็นนิ้วซ้นแบบนี้ช่วงแรกคือเน้นประคบเลยประคบแล้วลดการใช้งาน มากๆก็จะดีนะครับแล้วก็อาจจะร่วมกับการทานยาเพื่อลดอาการบวมเมื่อกี้เห็นไหมมันบวมเยอะไหมเออบวมเยอะนะถ้าบวมเยอะก็คืออาจจะต้องทานอยู่จนกว่าอาการมันจะเริ่มดีขึ้นเราเปรียบเทียบได้จากอาการบวมก็ได้ครับจากการเคลื่อนไหวของข้อที่งอเหยียดอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่า อาอาการปวดก็ได้เหมือนกันถ้าอาการปวดลดลงก็ถือว่าโอเค happy แล้วอาการบวมยิ่งลดยิ่งดีการเคลื่อนไหวแล้วไม่ปวดยิ่งดีมีมีสาม สามอย่างในการประเมินพวกนี้อาการบวมแดงร้อนนะ แตะดูมันอุณหภูมิมันก็ไม่ไม่ร้อนแล้วอะไรเงี้ยนี่ยังร้อนอยู่เลยนะฮะโอเคขณะนี้ผมทานยาแล้วนะเนี่ยนะฮะ อาจจะต้องทานต่ออีกสัก สองสาม วันเพื่อจะให้การบวมการอักเสบมันลดลง โอเคเนาะครับประมาณนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ไลฟ์หน้าเราลองติดตามดูว่านิ้วเนี่ยมันจะหายไหมโอเคครับสวัสดีครับ หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ แอท บัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขานะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ